ลำโพงบลูทูธจาก 1HORA ขออีกหนึ่งกล่องจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลย unbox มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งกล่องก็จะมีลำโพงบลูทูธจาก 1HORA รุ่น BOC062 แถมสายแจ็ค AUX 1 เส้น และสายชาร์จแบตเตอรี่แบบ Type C และคู่มือวิธีการใช้งาน เป็นลำโพงบลูทูธเสียงรอบทิศทาง ปุ่มควบคุมอยู่ทางด้านบน ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มลดเสียง ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มหยุดคลิปเล่นคลิป อันนี้เป็นทางด้านหลัง ช่องเสียบสายชาร์จแบบ Type C ช่องเสียบ USB ช่องเสียบ Memory Card ช่องเสียบสายแจ็ค AUX อันนี้เป็นทางด้านล่าง ขาตั้งมียางกันลื่นด้วย และมีสายแขวนให้ด้วย เปิดลำโพง
Bluetooth mode.
เปิดบลูทูธโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แต่เชื่อมต่ออุปกรณ์ที่มีชื่อว่า 1HORA BOC062 มาลองฟังเสียงลำโพงกันนะครับ